สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับกันด้วยค่ะ กับรายการเล่าเรื่องข่าว และอยู่กับดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกค่ะ ยังคงดำเนินรายการอย่างเช่นเคยนะคะ แต่ในวันนี้ทุกท่านคะกดไลค์กดถูกใจกันสักหน่อยนะคะ แล้วก็กดติดตามค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทยด้วยนะคะสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าอย่างเช่นเคยค่ะ เราก็มีหลากหลายประเด็นนะคะ ที่จะมาอัปเดตกันที่นี่ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าข่าวแรกประเด็นแรกนะคะ คุณผู้ชมที่จะมาพูดถึงกันวันนี้ก็คือเรื่องของฝ่ายค้านค่ะ เตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ต้องบอกว่ามีการมุ่งเน้นนะคะ ไปถึงประเด็นที่บริหารงานแบบขาดประสิทธิภาพ และก็รวมถึงความไม่โปร่งใสค่ะ
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกรวมถึงเพื่อนในพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกท่านนะครับที่วันนี้มาแถลงข่าวร่วมกันสองประเด็นด้วยกันก็คือในการยื่นเรื่องต่อประธานรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตราสองสามหกนะที่เราเข้าชื่อกันเพื่อยื่นร้องในเรื่องของให้มีการตรวจสอบนะครับปปชนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ ในส่วนของการยื่นนะครับคำร้องนะครับต่อปปชนะครับที่เรามีการยื่นกันนะครับตอนนี้พรรคฝ่ายค้านนะครับมีการ รวมรายชื่อได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้ารายชื่อนะครับประกอบไปด้วยพรรคประชาชนหนึ่งร้อยสี่สิบสามพรรคเป็นธรรมหนึ่งนะครับแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาหนึ่งนะครับในเนื้อหานะครับของคำร้องตามมาตราสองสามหกนะครับวันนี้ที่ได้ยื่นคำร้องประกอบไปด้วยหลักฐานที่เราแนบมาด้วยทั้งหมดนะครับสิบแปดรายการนะครับซึ่งผมจะขอไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวได้ส่งเอกสารให้กับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับประกอบไปด้วยสามประเด็นหลักด้วยกันครับประเด็นแรกนะครับเดี๋ยวเชิญท่านแกนวีนะครับเชิญได้เลยครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือในเรื่องของข้อกล่าวหานะครับห้าปปชและก็อดีตปปชนะครับต่อกรณีที่ มีมตินะครับยุติ การสืบหาข้อเท็จจริงนะครับของทรัพย์สินนะครับของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับกรณีที่เป็นแหวนเพชรและนาฬิกาหรูนะครับ ในประเด็นที่สองก็คือในประเด็นที่ข้อกล่าวหาต่อปปชนะครับทั้งหมดเก้าคนนะครับที่ดำรงตำแหน่งในช่วงระหว่างวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่เป็นเฉพาะตัวนะครับที่เป็นปปชที่ลงมติไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองนะครับที่ไม่มีการเปิดเผยนะครับในรายละเอียดของคดีดังกล่าวนะครับส่วนข้อที่สามก็คือข้อกล่าวหาต่อประธานปปชนะครับของคุณสุชาติตระกูลเกษมสุขนะครับต่อกรณีคลิปหลุดล่าสุดนะครับที่มีการเข้าพบท่านประธานรัฐสภาพร้อมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับนี่คือในเรื่องของรายละเอียดโดยสรุปซึ่งผมจะไม่ลงในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวถ้าสื่อมวลชนมีข้อซักถามก็ค่อยตอบข้อซักถามอีกหนึ่งครั้ง นะครับส่วนในเรื่องของการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับทางพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับเราได้ลงรายชื่อกันทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบหกรายชื่อนะครับประกอบไปด้วยพรรคประชาชนหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม พรรคเป็นธรรมหนึ่งนะครับพรรคพลังประชารัฐสิบเก้าและสุดท้ายก็คือไทยสร้างไทยสามรายชื่อนะครับ ส่วนรายชื่อของรัฐมนตรีนะครับที่เราจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ไว้วางใจนะครับพรรคร่วมฝ่ายค้านขออภิปรายท่านนายกรัฐมนตรีเพียงแต่เพียงผู้เดียวนะครับแต่ทั้งนี้เนื้อหาที่เรามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะครอบคลุมในทุกประเด็นทุกมิตินะครับซึ่งครอบคลุมหลายกระทรวงหลายพรรคร่วมรัฐบาลนะเพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนสบายใจได้นะครับว่าการสวัสดีท่านประธานนะครับ พวกพวกพวกเราจะยื่นญัตตินะครับอภิปรายไม่
ถัดมาต้องบอกว่าอาจจะเป็นข่าวดีค่ะคุณผู้ชม เพราะตอนนี้พรรคเพื่อไทยเองนะคะ มีการเตรียมเสนอร่างกฎหมายค่ะ เพื่อที่จะคืนเงินให้กับผู้ที่เสียหายจากการถูกหลอกลวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยทางไซเบอร์ หรือว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ตามค่ะ
เริ่มร่างฉบับแรกเนี่ยประมาณเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วแล้วครับ
ค่ะ
นะฮะจริงๆแล้วเราได้มีการเตรียมการแล้วก็พูดคุยเรื่องนี้มานานนะครับแล้วก็ในตัวร่างในฉบับรอบที่แล้วคือเราจะเป็นหน่วยงานที่ช่วยตรวจสอบดูแลในเป็นแบบที่ proactive นะครับคือปกติเนี่ยในแบบที่เกิดคดีความไปแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นหน้าที่ของตำรวจนะฮะไซเบอร์นะครับเป็นหน้าที่ของทาง ดี อี นะฮะก็คือศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับ แต่ในก่อนหน้านี้ที่มีพรกเนี่ยครับปัญหาของเราก็คือว่าจะทำยังไงให้การระงับยับยั้งเรื่อง เอส เอ็ม เอส เบอร์โทรผิดปกตินะครับหรือเงื่อนไขเกี่ยวกับพวกบัญชีม้าเนี่ยนะครับมันยังจะติดขัดบางอย่างอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตัวพรกฉบับที่แล้วเนี่ยยังมีแค่ว่าหากมีเหตุให้สงสัย
อืม
นะครับความที่ไม่ชัดเจนของคำว่ามีเหตุให้สงสัยเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้กำหนดนะครับมันก็เลยติดขัดในเรื่องของกฎหมายด้านอื่นที่อาจจะทำให้ความพยายามที่หลักจะช่วยดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยมาติดขัดในตอนที่ว่าเดี๋ยวผิดเรื่องอื่นไหม
และตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ชายแดนเรียกว่าเดือดกันสุดๆ คุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้นะคะกับ เค เอ็น แอล เอ นะคะมีการโจมตีฐานของเมียนมาค่ะ แล้วก็หนีเข้าไทย สี่ร้อยสามสิบหก คนด้วยกันนะคะ เพราะว่ากองกำลังนี้พอมีการโจมตีปุ๊บก็ส่งผลให้ประชาชนนะคะจำนวนมากเลยที่หนีมายังประเทศไทยด้วยค่ะ
เครื่องบิน เสียงนั่นน่ะ
หรือว่าระเบิด มันย่อนย่อนของ
ระเบิด
โดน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 เป็นโดนเป็นโดน
บินโดรน
เป็นโดนเป็นโดน โดนโดน โดนโดนครับโดน ครับโดน
ပါလို့ပြောတကယ်ဘာမှမလုပ်ဘူး။
တကယ်ဘာမှမလုပ်ဘူး။ ငါတို့ P D F လေးတွေရောက် P D F တွေ ဟိုနောက်မှာရှိတယ်ရောက်နောက်မှာ။
မဲမဲမဲဟိုမှာကြံတဲ့လူမဲ ငါမင်းငါမင်းငါမင်းဟိုဒီမှာပဲ ငါမင်း
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าพรรคทางฝ่ายค้านนะคะก็มีการยื่นแล้วนะคะเตรียมละที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีค่ะก็จะมีการมุ่งเน้นไปในเรื่องของประเด็นการบริหารงานประเทศชาติที่ขาดประสิทธิภาพและก็รวมถึงความไม่โปร่งใสค่ะต้องบอกว่าทางพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะมีการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ชมแต่เพียงผู้เดียวด้วยและที่สำคัญคือตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ค่ะโดยมีการชี้ว่าเป็นต้นเหตุของความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินทั้งหมดค่ะโดยทางด้านของนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนด้วยนะคะพร้อมด้วยสสพรรคประชาชนค่ะมีการแถลงนะคะว่าทางพรรคเนี่ยได้มีการนำรายชื่อพรรคร่วมฝ่ายค้านจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก คนนะคะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง นะคะแล้วก็มีการระบุว่านางสาวแพทองธารเนี่ยเป็นผู้มีพฤติการอันไม่อาจไว้วางใจให้บริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปค่ะต้องบอกว่าในครั้งนี้นะคะก็ต้องถือว่ามีความตั้งใจค่ะที่จะระบุเป็นชื่อของนายกอุ๊งอิ๊งเพียงคนเดียวนะคะและจากกระแสข่าวเรื่องข้อสอบรั่วไม่เป็นความจริงค่ะก็ต้องถือว่ามีการขอให้ติดตามเนื้อหาการอภิปรายซึ่งจะครอบคลุมในทุกๆประเด็นด้วยทางด้านของนายณัฐพงษ์นะคะได้มีการกล่าวว่าขอให้ทุกท่านเนี่ยติดตามนะคะเพราะว่าการติดตามเนื้อหาการอภิปรายเนี่ยจะครอบคลุมไปจนถึงทุกประเด็นแล้วก็เกี่ยวข้องกับทุกกระทรวงด้วยค่ะรวมไปถึงมีความเกี่ยวข้องค่ะกับหลากหลายพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะคะแต่การลงมติไม่ไว้วางใจก็จะมีการยื่นต่อนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าทางด้านของนายณัฐพงษ์นะคะก็มีการกล่าวถึงประเด็นในญัตติยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อนางสาวแพทองธารนะคะว่าเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติและขาดความรู้ความสามารถค่ะขาดเจตจำนงในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การเป็นนายกรัฐมนตรี การบริหารเศรษฐกิจก็ล้มเหลวนะคะ แล้วก็ต้องถือว่ามีข้อบ่งชี้นะคะว่า จี ดี พี ของประเทศเนี่ยเติบโตครั้งสุดท้ายในกลุ่มประเทศอาเซียน โดยต้องบอกว่ามีการระบุนะคะว่านายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีการใช้อำนาจในการแต่งตั้งบุคคลให้มาเป็นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี แต่ขาดภาวะผู้นำในการบังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ ยอมให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยมีอำนาจเหนือตน รวมไปถึงยินยอมให้ผู้เป็นบิดาสามารถชักนำจูงใจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดิน รวมถึงยอมให้มีการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของนายณัฐพงศ์ก็มีการกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะ คุณผู้ชมว่าเราเชื่อว่าทุกๆปัญหาเกิดจากตัวนายกรัฐมนตรีเอง ที่ไม่สามารถคุมเสียงรัฐบาลได้ และเกิดจากการจัดตั้งรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้ว จึงเป็นที่มาของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เห็นว่าไม่มีประโยชน์ที่จะอภิปรายรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลค่ะ จะอภิปรายที่ตัวนายกรัฐมนตรีเพียงผู้เดียว เพราะปัญหาทั้งหมดอยู่ที่ตัวนายก และต้องบอกว่านายกเท่านั้นที่จะต้องมาตอบชี้แจงเพียงคนเดียวเท่านั้นด้วย โอ้โห คุณผู้ชมต้องบอกว่า โอ้โห ประเด็นนี้เดือดพอสมควรนะคะ ทีนี้ค่ะ ทางด้านของนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมารับยติจากพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะ มีการเปิดเผยค่ะว่า จะมีการนำยติให้กับเจ้าหน้าที่สภาผู้แทนราษฎรตรวจสอบ และจะมีการแจ้งกลับนะคะไปยังพรรคร่วมฝ่ายค้านภายใน เจ็ด วัน พร้อมเปิดเผยว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเบื้องต้นเนี่ยกำหนดไว้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ในเรื่องของระยะเวลาการอภิปรายเนี่ยทางผู้นำฝ่ายค้านและวิปรัฐบาลเนี่ยก็จะมีการตกลงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนของรายละเอียดนะคะก็ต้องบอกว่าก็เน้นละค่ะไปในเรื่องของการระบุว่าไม่มีภาวะของความเป็นผู้นำแล้วก็ต้องถือว่าขาดวุฒิภาวะขาดความรู้ความสามารถนะคะ อันนี้คือประเด็นสำคัญเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะอีกเรื่องนึงค่ะ เรื่องที่เราทุกคนนะคะกำลัง จับตามองกันอยู่ ก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ ซึ่ง ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยก็มองว่านายกรัฐมนตรีเองเนี่ยเป็นบ่อเกิดอันสำคัญที่ทำให้เกิดการทุจริตได้ แล้วก็มีการทุจริตเชิงนโยบาย บริหารบ้านเมืองเอื้อผลประโยชน์แก่พรรคพวก และก็กลุ่มทุน มีการแต่งตั้งคนที่ไม่เหมาะสมเนี่ยขาดคุณสมบัติเข้ามาบริหารงานหน้าที่ในตำแหน่งอันสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีและตำแหน่งสำคัญอื่นๆด้วย และที่สำคัญคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งประเด็นที่ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านได้มีการพูดถึงก็คือ สมัครใจยินยอมให้ผู้เป็นบิดาก็คืออดีตนายกทักษิณชินวัตรเข้ามามีบทบาทสำคัญแล้วก็เป็นเบื้องหลังในการควบคุมการบริหารประเทศชาติด้วย นี่แหละค่ะจะเป็นยังไงต่อไปต้องติดตามค่ะคุณผู้ชม ถัดมานะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ต้องติดตามจริงๆเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นการเรียกเสียงเฮจากผู้เสียหายที่สูญเสียเงินมากมายนะคะให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็การทุจริตหรือว่าการหลอกลวงทางไซเบอร์ด้วยนะคะโดยทางด้านของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการเตรียมเสนอร่างกฎหมายนะคะเพื่อที่จะคืนเงินให้กับผู้เสียหายนะคะซึ่งต้องบอกว่าในช่วงของต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมทางด้านของนายสยามหัตถสงเคราะห์สสหนองบัวลำพูพรรคเพื่อไทยค่ะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคมและดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะมีการเปิดเผยนะคะว่าการที่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะหยิบยกปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์มาอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เชื่อว่าทางด้านของนายกเนี่ยพร้อมที่จะชี้แจงถึงปัญหาและแนวทางการแก้ไขนะคะทั้งนี้หนึ่งในนโยบายอันสำคัญของรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมก็คือการปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยซึ่งระยะเวลาหลากหลายปีที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็กระทบนะคะต่อคนไทยแล้วก็รวมถึงนะคะยังมีการสร้างความเสียหายค่ะให้กับเศรษฐกิจไทยปีละหลายแสนล้านบาทด้วยค่ะที่สำคัญค่ะนายสยามนะคะก็มีการกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาการทำงานของพรรคเพื่อไทยค่ะรวมถึงรัฐบาลเนี่ยมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันรวมไปถึงการที่นางสาวแพทองธารยกระดับการแก้ปัญหาและการป้องกันอาชญากรรมทางไซเบอร์อย่างเข้มข้นค่ะ รัฐบาลเดินหน้านะคะในการตัดวงจรอุบาทค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการตัดสายสัญญาณเน็ตหรือจะเป็นสายสื่อสารตัดการส่งไฟฟ้าส่งผลทำให้การทำงานของกลุ่มอาชญากรเนี่ยเป็นไปได้ลำบากมากขึ้นเพื่อที่จะระงับความเสียหายค่ะที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนนะคะแล้วทางรัฐบาลก็ยังมีการตั้งเป้าด้วยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อาชญากรรมทางไซเบอร์จะต้องไม่เกิดขึ้นหรือถ้าจะมีก็ต้องน้อยลงมากที่สุดด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะก็มีการกล่าวกันเอาไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าพร้อมกันนี้ทางพรรคเพื่อไทยเตรียมเสนอร่างพระราชบัญญัติเข้าสู่สภาค่ะเพื่อที่จะกำหนดแนวทาง ในการคืนเงินให้กับผู้เสียหาย ซึ่งร่างกฎหมายฉบับนี้ก็จะล้อไปกันกับกฎหมายของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือปปงนะคะ ก็คือการฟอกเงินและการยึดทรัพย์ค่ะ ซึ่งจะครอบคลุมไปทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็รวมไปถึงกฎหมายที่ทางนายประเสริฐ ซึ่งก็ต้องถือว่าเราต้องมาติดตามกันนะคะ คุณผู้ชมว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร เพราะถ้าสมมติว่าเกิดขึ้นแล้วจริงนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีและก็เป็นข่าวดีของประชาชนที่ถูกหลอกลวงอย่างแน่นอนค่ะ มาตามติดกับอีกหนึ่งข่าวสำคัญค่ะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้ชายแดนต้องบอกว่าเดือดแบบสุดๆกันไปเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะทางด้านของ เค เอ็น แอล เอ ค่ะก็มีการโจมตีฐานของเมียนมาแล้วก็มีการหนีเข้าไทยถึง สี่ร้อยสามสิบหก คนด้วยกันนะคะ กองทัพปลดปล่อยชาติกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น แอล เอ นะคะมีการโจมตีแล้วก็ทำให้มีชาวบ้านเนี่ยอพยพข้ามแดนหนีภัยสงครามเข้ามาสู่ประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของพลเอกณัฐกรเรืองติ๊บผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูค่ะมีการเดินทางนะคะไปติดตามสถานการณ์การสู้รบค่ะระหว่างกองกำลัง เค เอ็น แอล เอ ที่กำลังโจมตีทหารเมียนมานะคะที่ฐานปูลูตูซึ่งห่างจากแนวชายแดนอยู่ที่ แปดร้อย เมตรด้วยกันในพื้นที่ตรงข้ามกับบ้านหนองบัวตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากด้วยค่ะก็ดูแลทั้งในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนนะคะรวมถึงการวางกำลังค่ะเพื่อที่จะสกัดกั้นป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติค่ะทั้งนี้นะคะก็ได้มีการตรวจเยี่ยมค่ะแล้วก็ให้กำลังใจนะคะกับเจ้าหน้าที่ที่ร่วมให้การช่วยเหลือผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาด้วยนะคะซึ่งตามแผนแล้วนั้นค่ะเมื่อมีการเผชิญเหตุนะคะในการรองรับผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมามาจากประเทศเมียนมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอข้ามมาสู่ประเทศไทยนะคะณพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวบริเวณโบสถ์คริสต์นะคะแล้วก็ยังอยู่ในอำเภอทางด้านของอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะซึ่งสำหรับตามแผนเผชิญเหตุนะคะในกรณีที่ต้องรับรองผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาจากประเทศเมียนมานะคะพอข้ามมายังฝั่งประเทศไทยแล้วค่ะคุณผู้ชมก็จะมีพื้นที่ในการรองรับนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากด้วยและขณะนี้นะคะปัจจุบันก็มีผู้หนีภัยความไม่สงบค่ะมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวตรงนี้จำนวน สี่ร้อยสามสิบหก คนด้วยกันค่ะซึ่งประกอบไปด้วยเพศชาย หนึ่งร้อย คนเพศหญิง หนึ่ง ร้อยสามสิบหก คนค่ะ เป็นเด็กชาย เก้าสิบเจ็ด คน และเป็นเด็กหญิง หนึ่งร้อยสาม คนด้วยกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าก็มีเจ้าหน้าที่ทหารนะคะ จากทางฝั่งด้านนู้นนะคะ ที่มาร่วมมือกันกับฝ่ายปกครองอำเภอท่าสองยาง เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ที่สภ.ท่าสองยางนะคะ แล้วก็รวมถึงตำรวจตระเวนชายแดน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลความปลอดภัยในที่นี้นะคะ ช่วยอำนวยความสะดวกให้นะคะ ตามหลักมนุษยธรรมนะคะ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าชายแดนรอบประเทศไทยมีการอัปเดตข่าวสารแบบนี้กันโดยตลอดนะคะ เหตุการณ์ความไม่สงบก็เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้เจ้าหน้าที่คนไทยเองก็ต้องเตรียมแผนการรับรองในที่นี้นะคะ แล้วก็รับมือนะคะ เพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนของคนไทยเนี่ยที่อยู่บริเวณชายแดนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็คือข่าวสารค่ะ ที่วันนี้เรานำมาฝากให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ในรายการเล่าเรื่องข่าวค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะคะ กับช่อง สิบสาม สยามไทย จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราทุกคน และที่สำคัญฝากด้วยกับผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ขึ้นอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ในขณะที่เรากำลังไลฟ์สดกันด้วยค่ะ รวมถึงถ้าต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคลิกดูใต้นี้ได้เลยค่ะ